สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเบนเช่นเคยนะคะ เพจขายที่ดินจังหวัดหนองคายนะคะ วันนี้อยู่ที่บ้านเหล่าบ้านฝ้าย ตำบลหาดคำ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเช่นเดิมนะคะ วันนี้ก็อยู่ในตัวช่วงบ้านเหล่านะคะ ตัวนี้เบนพามาดูที่ดินหนึ่งไร่สองงานสิบหกตารางวาค่ะ ตอนนี้เรายืนอยู่ตำแหน่งหน้าบ้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นบ้านนะคะ ตัวตัวนี้จะเป็นบ้านพร้อมที่ดินนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นขายในราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ ตัวบ้านก็จะเป็น หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ แล้วก็หนึ่งห้องโถง แล้วก็จะมีโรงจอดรถนะคะ ส่วนบริเวณรอบๆของที่ดินนะคะ ก็ ตอนนี้ด้านหน้านะคะจะเป็นถนนคอนกรีต อ้อไม่ใช่ค่ะ ถนนลูกรังขออภัยค่ะ ในอนาคตนะคะอีกหนึ่งปีนะคะ ตอนนี้ทางเทศบาลเมือง เทศบาลหาดคำนั่นเองนะคะ ก็ได้เข้ามารังวัด แล้วก็จะจัดทำถนนคอนกรีตด้านหน้า แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ตอนนี้เบนก็พาเพื่อนๆดูด้านหน้าก่อนนะคะ ในบริเวณรอบๆของที่ดินตัวนี้หน้ากว้างนะคะร่มรื่นไม่มีอากาศร้อนเลยค่ะ ล้อมรอบด้วยต้นไม้และตรงนี้ก็ ร่มเย็นและสงบมากๆเลยนะคะเพื่อนๆในบริเวณพื้นที่นะคะ ก็จะมีต้นไม้หลากหลายชนิดเป็นไม้กินผลล้วนๆเลยนะคะ เจ้าของที่ดินก็ได้ปลูกไว้หลากหลาย ต้นมะม่วงมะนาวตะไคร้นะคะ ต้นทุเรียนตอนนี้เบนพาเพื่อนเข้ามาอยู่ในบริเวณนะคะ ในบริเวณบ้านนั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบ้านนะคะเพื่อนๆส่วนตัวบ้านนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สามารถ ซื้อแล้วต่อเติมเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่าตัวบ้านเนี่ยเราทำคุณตาคุณยายอ่าคุณแม่เพื่อนก็อยู่แค่สองคนนะคะ ไม่ได้มีลูกก็เลยทำบ้านไม่ได้หลังใหญ่ ก็จะมีระบบน้ำนะคะ เป็นระบบน้ำบาดาลนะคะ บริเวณรอบๆ แล้วก็ส่วนนี้เป็นส่วนของด้านหลังนะคะ เพื่อนๆมองไปจะเห็นเป็นสังกะสีนั่นคือบริเวณของที่ดินเราเองนะคะ ตัวนี้รอบๆจะมีต้นไม้หลากหลายชนิด เห็นไหมคะ มีต้นมะพร้าว ต้นชมพู่ ต้นทุเรียนนะคะ ต้นไม้ประดู่ที่ต้นสูงๆก็คือไม้ประดู่ไม้ นะคะ นี่นะคะ ต้นขนุนนะคะ รั้วด้านหลังจะเป็นรั้วลวดหนามนะคะ ตรงบริเวณนี้ คือบริเวณของเราเราทำเป็นรั้วไว้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนด้านข้างนั้นจะเป็นสังกะสีที่ทำลูกศรอาจจะอยู่ไกลหน่อยนะคะ เพื่อนๆให้เพื่อนๆจับสังเกตนะคะ จะเป็นสังกะสีด้านข้างนะคะ ตัวนี้ในในบริเวณพื้นที่คุณแม่เขาจะปลูกต้นไม้ไว้เยอะมากๆ เป็นไม้กินผลไม่ว่าจะเป็น ของใช้ในครัวเรือนนี่มีครบเลยค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นต้นมะพร้าวต้นมะละกอนะคะ ต้นลองกองต้นทุเรียนนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆดูนะคะ ในบริเวณรอบๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย ตรงเนี้ยนะคะเพื่อนๆ กว้างขวางสร้างบ้านได้อีกหลายหลังมากๆ แล้วคุณแม่แกก็ต้องการขายที่ดินออกเพื่อที่จะไปอยู่กับญาติพี่น้องนะคะ ส่วนตัวบ้านไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ตัวนี้นะคะเบนก็ยังยืนยันว่าขายในหนึ่งล้านห้าแสนบาท หรือใครสนใจก็สามารถติดต่อพูดคุยนะคะ ต่อรองราคาดูได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นราคาที่ เบนไม่ได้บวกไม่ได้อะไรเลยนะคะ เพื่อนๆก็คือขายในราคาของเจ้าของทรัพย์ในทุกๆแปลงเลยนะคะ ตัวนี้ร่มรื่นมาก อากาศดีมากค่ะ ในบริเวณนี้ที่ดินจะเป็น ที่ที่บรรยากาศดีอากาศดีนะคะ นี่ค่ะในตัวบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องโถง นะคะ แล้วก็ช่วงด้านหน้า อันนี้ ก็จะมี ห้องครัว แล้วก็อันนี้อันนี้ห้องนอนนะคะ อันนี้ห้องนอน ส่วนในห้องนอนมีแอร์แถมให้หนึ่งตัวนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ อันนี้ส่วนใน ส่วนตัวนี้ก็เป็นห้องครัวนะคะ ก็นี่ค่ะ พาเพื่อนๆดูในช่วงห้องน้ำเนาะ อันนี้ห้องน้ำก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ในห้องน้ำจะมีแอร์ อ๋อ ขออภัยค่ะ เครื่องทำน้ำอุ่นอีกหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็ช่วงหลังบ้านจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ ในอันนี้ก็คือในส่วนของตัวบ้านทั้งหมดนะคะ ก็เบนก็จะนำภาพมาฝากเพื่อนๆ ส่วนนะคะ เราก็หากไม่ไม่ชอบในส่วนไหนของตัวบ้านเราสามารถต่อเติมได้นะคะ ตัวนี้เป็นถ่ายบริเวณรอบๆตัวบ้านให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ เพราะว่าเบนก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกัน อันนี้คุณแม่เขาก็อยู่กับคุณพ่อแค่สองคนนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำบ้านเป็นหลังใหญ่นะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็ไม่ได้มีลูกยังไงเบนก็ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ